ฝึกสติด้วยอานาปานสติสมาธิเนี่ยเอาลมเป็นหลักในการฝึก เอาสติแนบกับลม พอแนบเข้าไปแล้วกายมีกำลังปุ๊บมันจะเห็นอาการของจิตมันนี่ บางทีมันก็คิดดีมั่งคิดชั่วมั่ง บางคนก็คิดดีปรุงดี อยากแก้ไขคนนู้นคนนี้อยากสอนคนก็มีบางที เขาเรียกว่ากุศลสังกัปปะ คิดดีปรุงดี อยาก ให้บ้านดีเมืองดีแล้ว ความสงบเกิดขึ้นใหม่ๆหลวงตาท่านจะเรียกว่าปลากระดีได้น้ำใครก็ต้องผ่านจุดนี้หมด สำหรับนักภาวนาในความสงบเกิดขึ้นใหม่ๆเนี่ยโอ้ย ไม่รู้ ว่า ความคิดดีมันมาจากไหน มันผุดมาจากไหนก็ไม่รู้ความคิดดีเนี่ย เยอะแยะมากมายเลย ไม่รู้มันมาจากไหนทั้งๆที่ตอนนั้นเราไม่ได้คิดดีอะไรเลย เห็นไหมมันหาอะไรมาล่อสารพัดได้กิเลสเนี่ย ลบแบบกองโจรมั่งลบแบบซึ่งหน้ามั่งสารพัดเลย เห็นอะไรก็เป็นดัดเป็นธรรมไปหมดเนี่ยบางคนเนี่ย เห็นคนแก่ก็สลดสังเวชใจเลย ต่อไปเราก็จะเป็นอย่างนี้เกิดมาต้องแก่ต้องเจ็บต้องตายคิดไปแล้วไปเห็นเด็กก็สลดสังเวชใจก็มีเห็นเด็กคลอดใหม่อย่างนี้ บางทีไปเห็นคนท้องก็ หดหู่ใจก็มีบางที อันนี้ผมเคยเป็นมาแล้วนะมันพิจารณาไปในตัวของมันแต่เราหลงสังขารมันเราไปคิด พอความคิดพวกนี้หรืออารมณ์พวกนี้ผุดขึ้นมาปั๊บเราจะไปคิดกับมัน คิดแล้วก็ปุ้งไปแล้วคิดว่าตัวเองนี่รู้ธรรมแล้ว เออ คิดว่าตัวเองรู้ธรรมะ บางทีก็อยากออกไปช่วยพ่อช่วยแม่เสด็จบัตรเนี่ยนักบวชเรา เออกินข้าวชาวบ้านเนี่ยมันคิดการใหญ่มากนะ ท่านถึงให้ทุบให้นวดกายนี่ไม่ให้มีกำลังเกินไป จะไปทุบแต่ใจมันก็เอาไม่ลงง่ายนะจะบอกให้นะ เออกายหยาบตัวนี้ก็ต้องอย่าให้มันอิ่มเกินไปอย่าให้มันหลับไหลเกินไป เออถ้ากายมีกำลัง มากเกินไปปั๊บนี่จิตตัวนี้ก็จะมีกำลังขึ้นเหมือนกันคำว่าจิตตัวนี้คือความคิดเรื่องนู้นเรื่องนี้ ใจมันอ่อนกำลังมัน ใจก็คือผู้รู้มันไม่รู้เท่าทันอารมณ์ บางคนก็อยากเปิดสำนักสอนคนนั้นคนนี้ได้บัดนี้ อยากชวนหมู่คณะไปตรงนั้นตรงนี้แล้วไปแสวงหาอัตหาธรรมพุ่นแล้วเพิ่น ไปปีกวิเวกตรงนั้นตรงนี้อันนี้มันก็ไม่ผิดหรอกถ้าไปแล้ว รักษาตัวเอง กลัวจะเอาบาตรไปทำรังไก่นี่สิ เ <laughs> แห้งขึ้นไปทั้งโซนทั้งเหนือนี่ระวังให้ดีเด้ <laughs> ฮะ ครูบาอาจารย์เพิ่นบอกให้ฟังหลายคนแล้วเด้ ขึ้นไปโซนทางเหนือแห้งมีแต่ภูขาวๆบัดนี่ ฮะ เออ แถวบ้านเฮายังบ่ปานใดเด้ขึ้นไปทางเหนือบัด นี่อาจารย์สอนี่ท่านเล่าให้ฟัง แถวโซนทางเหนือพวกกะเหรี่ยงพวกอะไรพวกนี้พวกชนเผ่า เออ ฮู้ว่าคนอีสานเขาแฮ่งมักบัด เขาว่าคนอีสานนี่ดู รู้จักไหมดู ดูแปลว่าขยัน <laughs> ภาษาบ้านเฮาเอิ้นว่าดูวัดเนาะ นี่เอาบาตรไปเฮ็ดห้างไกลหลายหลายเด้ขึ้นไปทางเหนือนี่แต่ว่าบ่ได้หมายความว่าคนทางเหนือเขาเจ้าบ่ดีเด้ความหมายนั่น เออแต่ส่วนมากมันเป็นจั่งซั้นบาดนี้ ใจที่ยังไม่ตั้งมั่นอยู่พอไปเจอ อ่าตาเห็นรูป สวยๆขาวๆอะไรพวกนี้มันจะเกิด ความพอใจขึ้นมา อ่า แม้กระทั่งบางทีนะ ความรู้สึกตัวนี้มันเร็วมากนะถ้าเราไม่มีสติ ถ้าสติไม่มีกำลังก็จะไปนอนเลยบางทีเห็นหน้าเขาแค่ แวบเดียวเท่านั้นเองกลับมาถึงวัดนอนคิดถึงเขาอยู่สามวันสามคืนก็มี